ท่านเจ้าเมืองขอรับ
มีอะไรพลวีระ
ผู้ใหญ่เธอมาขอเข้าพบขอรับ
ให้เข้ามาเลย
ขอรับ
เออ ผู้ใหญ่เธอมาทำไมหรือขอรับท่านเจ้าเมือง นี่มิใช่เพลาประชุมด้วยนะขอรับ
เขาอาจจะมีเรื่องร้อนใจก็ได้ท่านขุน
มาแล้วขอรับ
ไปได้แล้วพลวีระ
ขอรับ
ตามสบายเลยนะผู้ใหญ่
ขอรับ
<laughs> อ้าวมีอันใด
ท่านเจ้าเมืองขอรับ ผมมากราบเรียนเรื่องเสือมั่น เพราะที่ประชุมครั้งที่แล้วกระผมไม่ได้รายงานขอรับ
และมีอันใด
เสือมั่นที่มันเคยออกปล้นหนักเมื่อสองสามปีก่อน เพลานี้มันไม่ได้ออกปล้นมาเกือบปีแล้วนะขอรับ
แล้วยังไง
กระผมจึงถามเจ้าเมือง ในเมื่อมันไม่ออกปล้น กระผมจะต้องตามล่ามันต่อหรือไม่ขอรับ
ข้าว่านะ ผู้ใหญ่อย่าประมาทเลย หากสบโอกาสมันอาจจะออกปล้นอีกก็ได้ ผู้ใหญ่ให้คนไปคอยสืบดูถ้ามันปล้นนี่ อย่าปล่อยให้มันหลุดมือ สู้ให้สุดกำลังจับตัวมันมาให้จงได้
ขอรับท่านเจ้าเมือง ไอวอน เจอลูกข้าหรือไม่
หาเจอไม่จากพี่ผู้ใหญ่
แล้วมันไปไหนเล่า
ข้าเห็นก็แต่นางทองกลับที่เรือนแล้ว แต่หาเจอพี่พุทธกับในเทาไม่
พี่ผู้ใหญ่ อย่าห่วงเลย อีกสักพักปลอดภัย ก็คงจะกลับมา
เฮ้ย ตั้งแต่ไอ้พุทธได้นางทองเป็นเมียมีแต่เรื่องวุ่นๆทั้งนั้น เพราะความกลัวเมียของมันนี่แหละ
มันก็พูดยากจากพี่ผู้ใหญ่ นางทองนอกจากมันจะไม่สวยแล้วแถมมันยังดุอีกต่างหาก พี่พุทธกระดันขี้เกียจตัวเป็นขน หาช่วยงานเมียไม่ มันก็สมควรแล้วที่โดนเมียไล่ฟันหัวนั่นแหละจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ เราไปล่าตัวไอ้เสือมั่นกัน
ณกลางภัยปลายเขตกาญจนบุรี บังเกิดมีโจรป่า มาคอย พลาน ชื่อเสือมันอยู่บ้านโพ แต่เก่าการ เที่ยวปล้นบ้าน ชิงเรือนเพื่อนพา รา
ไอ้เสือ บุก นี่คือการปล้น ไป ดักไว้ จุดตะเกียง
พวกโจรหรือ ข้าไม่กลัวเองหรอก
เฮ้ย แยกย้ายกันไปดูทรัพย์ เรารีบไป ใครมีอยากตาย อย่าขัดขืน
เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
แสนสถา
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
ขุนแผน แสนสถาน